จ้า หวัดดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาต่อยหมากม่วงไปบ่มจ้าพี่น้อง หมากม่วงน้ำดอกไม้จ้า ซุมมันที่มันเป็นก้อนหั่นมันก็จะสุกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ต่อยไปแล้ว ต่อยไปแล้วชุดหนึ่ง มื้อนี้มาส่องเบิ่งต้นมันอีก มันก็เหลืองอีกแล้วแหมพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง แล้วเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ แล้วเบิ่ง ก้นมันก็เหลืองแล้วจ้าพี่น้อง ไปบ่ม หน่วยงามงามพี่น้อง แล้วเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอันซุมอยู่เทิงต้นมันเนาะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง แต่เบิ่งซุมเป็นใหม่จ้า นี่คือหน่วยรุ่นใหม่ขึ้นมาจ้าพี่น้อง มันจะเป็นรุ่นอยู่เนาะจ้า แล้วเบิ่งดกดกพี่น้อง แล้วเบิ่ง ดกคักพี่น้อง ดกดก แล้วเบิ่งสะออนพี่น้อง บัดทีนี้มาเบิ่งอันซุมรุ่นก่อนจ้าพี่น้อง นี่ซุมรุ่นก่อน มันก็เป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะ เนี่ย ก้นมันจะเหลืองแล้วจ้าพี่น้อง ก้นมันจะเหลืองแล้ว ก็เลยว่าสิต่อยลงมาบ่ม พุ้นน่ะ หลายหน่วยอยู่จ้าพี่น้อง นี่ไง ได้มาแล้วหนึ่งลูก พี่น้องแล้วเบิ่ง พี่น้องแล้วเบิ่ง ก้นมันจะเหลืองแล้วจ้ะ เอาบ่ม ถ่านเอาไว้คาต้นมันจะแตกจ้ะ แม่ แต่ลูกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง มาแล้วอีกสองลูกจ้าพี่น้อง เบิ่ง แต่หน่วยงามๆ เนาะจ้าพี่น้อง บักม่วง มันจะสุกแล้วจ้า เดี๋ยว จ้าพี่น้องนี่ บักม่วง แล้วก็งามงาม สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันที่ต่อยลงเมื่อวานจ้าพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ งามๆ จ้าพี่น้อง อันนี้พันธุ์สีทองนะจ้า บักม่วง บักม่วงน้ำดอกไม้เฮา แต่เบิ่งอีกซุมหนึ่งจ้ะ อันนี้คือต่อยลงเมื่อวานนี้แล้ว ระวังพี่น้อง แต่หน่วยงามๆ เฮาก็ไว้ตะโบมเนาะจ้ะพี่น้อง นั่น อันนี้มันพันธุ์สีทอง คนละสีเลยจ้ะ มันต่างกัน ให้พี่น้องเบิ่ง งามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งสะออน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง ซุมเกิดใหม่ก็มีอีก ซุมเกิดใหม่ก็มีจ้ะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มันสุก พอสุกมาก็เก็บบ่มไว้ แต่ไปปันพี่ปันน้องกินเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นมัน ต้นมันก็มีสองต้น เอ้า กะปิไปไสมา กะปิไปไสมา ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด กะปิ กินน้ำ พุ้นต้นหนึ่งจ้ะ เมื่อวานเนี่ยก็ต้นนั่นเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เก็บต้นนั่น บัดนี้มื้อนี้มาต่อยต้นนี้จ้ะ มื้อนี้มาต่อยต้นนี้ แล้วเบิ่งหน่วยมัน หน่วยงามบ่จ้ะพี่น้อง ต้นต่ำๆ หน่วยก็งามงาม แล้วสะออน แต่หน่วยงามๆ จ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง เอา คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า พาพี่น้องมาชมมันบักม่วงจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกดบ้านนาแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หวัดดีค่ะ